รู้แล้วปิยนุชหายไปไหนท่ามกลางข่าวลือมีนักวอลเลย์บอลเตรียมอำลาทีมชาติ รู้แล้วปิยนุชหายไปไหนท่ามกลางข่าวลือมีนักวอลเลย์บอลเตรียมอำลาทีมชาติ จบฉากผลงานได้อย่างไม่ค่อยสวยหรูเท่าใดนักสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ใน แปด เกมสุดท้ายในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอลวีเมนส์ เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งปีนี้สาวไทยไม่ได้เข้ารอบไฟนอลไปแข่งสนามสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกา พวกเธอรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางมี แปด คะแนน สำหรับเกมกับบราซิลนี้เป็นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดผู้เล่น หก คนแรกประกอบด้วยโสรยาพรหมล่าแทนอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับพรพันธ์เกิดปราดและจรัสพร บรรดาศักดิ์ลงมาเป็นตัวจริงแทนทัดดาวนึกแจ้ง ขณะที่สามหัวเสายังคงเดิมได้แก่ชัชชุอรโมกศรีทำไป ยี่สิบ แต้มบีมพิมพิชยากกรำและเพียวอัชราพรคงยศทว่าในเกมไทยพบบราซิลที่ผ่านมาแฟนๆวอลเลย์บอลแอบสงสัยว่าแป้นปลาวานหรือปิยนุชแป้นน้อย ลิเบโรมือหนึ่งของทีมชาติไทยหายไปไหนจนทำให้ไม่มีรายชื่อลงสนามในนัดที่ผ่านมาซึ่งโค้ชด่วนได้ส่ง สุทัศตาเชื้อวูหลิงลงมาเล่นเป็นตัวรับอิสระรับบอลแรกแทนปิยนุช และในระหว่างเกมการแข่งขันผู้บรรยายภาษาอังกฤษได้ชี้แจงว่าปิยนุชมีอาการไม่สบายเลยไม่ได้ลงแข่งในนัด ดังนี้ทว่าผู้ชมที่ติดตามดูสดในสนามและทางโทรทัศน์หลายคนก็ยังสงสัยว่าปิยนุชหายไปไหน ถึงขนาดมีข่าวลือในโลกออนไลน์ว่าปิยนุชอำลาทีมชาติโดยเล่นรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม เป็นรายการสุดท้าย แต่ข่าวลือก็สยบลงอย่างรวดเร็วเมื่อโค้ชด่วนได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจบการแข่งขันว่าสาเหตุที่ปิยนุชหายไปเป็นเพราะมีอาการป่วยโค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมตบลูกยางสาวไทย ออกมายอมรับว่าเกมนี้ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของบราซิลได้ทั้งเกมรุกหรือการป้องกัน แถมนักกีฬาหลายคนก็มีอาการป่วยแต่ก็สู้เพื่อแฟนๆอย่างเต็มที่แป้นป่วยอย่างที่บอกครับนักกีฬาของเราหลายคนป่วยก็ไม่ค่อยสมยบูรณ์ครับเกมนี้